มาครับ ไร่บุญตาสวัสดีครับผม เป็นคลิปต่อจากคลิปเมื่อกี้นะครับ แต่คลิปนี้คงจะเป็นคลิปสั้นๆเนาะ พามาเบิ่งว่าเราเราปลูกไผ่ ปลูกไอ้อะไรนะปลูกรั้ว หลังบ้านยังไงครับเพราะว่าตรงข้างหลังมันเป็นน้ำครับ ผมปลูกเพื่ออย่างก็เพิ่นว่าบังเอาเพื่อเอาฮวงจุ้ยเนาะ <laughs> ฮวงจุ้ยที่ดี คือหลังบ้านเป็นเป็นน้ำผมก็ได้ทำการเอาไม้ไผ่มาปลูกกันไว้ นะ เอาตามที่เพิ่น สบายใจ <laughs> ครับผม เอาที่สบายใจครับ ก็ นี่คือ เป็นแนวรั้วครับ คือ ไผ่เนี่ยครับที่เราเอามา ผมก็จะเอามา เอามาซ่อมตรงนี้ ซ่อมตรงที่เพิ่น ซ่อมตรงเนี้ยครับ นี่ไงผมได้เตรียมเตรียมการมาวางไว้ละก็ เราจะถอนของเก่าออก แล้วก็เอาของใหม่ใส่เข้าไปครับ เพราะว่าเพิ่นตายเนาะเพิ่นเพิ่นบ่เกิดครับบ่เป็นหยังไผ่ตัวเองครับ บ่ได้ซีเรียสอะไรเนาะว่าเอาเปลี่ยนออกเป็นเข้าเวลาใดก็ได้ หรือผมจะขุดทิ้งก็ได้เนาะก็ เพราะว่าตอนนี้ก็จะเป็นรกๆได้พอหน้าฝนครับ เราไม่ได้ตัดแต่งกิ่งอะไรนะเดี๋ยวก็เมื่อนี้แหละครับเฮ็ดเสร็จเดี๋ยวผมจะมาถ่ายเป็นภาพนิ่งหรือจังใดผมเบิ่งก่อนว่าผมจะมาเอาไปทำ วิดีโอแบบตัดตัดต่อแบบใส่ภาพนิ่งลงไปด้วยไหมหรือว่าถ้าไม่มีก็ดูแบบนี้เลยนะครับ ครับผมเฮ็ดหลายอย่างนะครับเนาะต้องเฮ็ดสวน ทำอยู่คนเดียวนะครับทำสวนเนี่ย คือ แฟนเพิ่นก็มีหน้าที่ของเพิ่นถ้าเพิ่นว่างเพิ่นก็เข้าไปซอยแต่หลัก ๆ ก็เป็นผมครับ หลัก ๆ ก็คือผมผมผู้เดียว แล้วมันเยอะครับมันหลายอย่าง ก็ กลางคืนก็เฮ็ดอย่างอื่นนี่ครับ ต้องมาพักผ่อนได้เนาะ ก็เวลาตัดคงจะ มีบางคลิป บางคลิปก็ไม่ได้ตัดครับ แต่ส่วนมากจะเป็นไม่ได้ตัดนี่แหละครับ คือเฮาเรียวๆเลย แบบเบิ่งไป ตลอดอะครับ มาแล้วบางคนเพิ่นอยากเห็นนอว่าไผ่ไผ่เลี้ยงหวานเป็นยังไงเนาะหน่อเขาเป็นยังไงว่ากินอร่อยอะไรยังไงนะครับ บางคนบ่เคยเห็นเนาะคลิปนี้ผมก็พามาเบิ่งพร้อมเลยว่านอนอนอเป็นแบบไหนนะครับ นอนนอ เดี๋ยวครับ นี่คือหน่อไผ่เลี้ยงหวานเรา เดี๋ยวนะครับ ผมขอเอา เห็นกันหรือยังอ่ะ อึ๊บ อึ๊บนะครับ นี่คือหน่อไผ่เลี้ยงหวานเรา นะครับ เวลาเพื่อนนำไปประกอบอาหารเพื่อนก็เอาตรงนี้แหละครับ ส่วนมาก เพื่อนก็ ขุดสับเอาเอาเสียมมาสับจึ๊ก แล้วก็เอาไปต้มไปเผา แต่ส่วนตัวผมแบบนี้กำลังกินกำลังพอดี กำลังพอดีความสูงก็ประมาณ สามสิบเซนสามสิบ สามสิบสี่สามสิบสี่สิบเซน จะพอดีครับ เวลาเราไปปอก เอาเอาไปต้มครับ ตัดห่างต้มกันแล้วนี่เด้นี่กันนะโอ้ผมบ่เห็นนี่นี่ครับ นี่ หนอเล็กๆมันดัน ดันในกระเบื้องขึ้นมาเดี๋ยวผมขอขยับกระเบื้องขึ้นมาหน่อยนี่ หน่อไม้ออกบ่ได้ครับ เนี่ยเห็นปะ หน่อน้อยๆก็มี แต่แต่ที่เรามาทำรั้วเราไม่ได้เน้นเน้นหน่อไงครับผมก็เลยอยากให้เห็นซื้อว่าหน่อเขามีลักษณะแบบใดเพราะว่าเรามาทำรั้วแบบนี้เราเราไม่ได้เน้นหน่อเราเน้นแค่ให้เขามี ไอเป็นรั้วรั้วมีชีวิตแบบสีเขียวครับเขียวขจีอะไรอย่างนี้นะเราเรามักสีเขียวเด้ นะครับ บางนอกก็แทงสูงขึ้นสูเนี่ยก็ออกมาเป็นแตกกิ่งแต่ผมก็ต้องตัดทิ้งครับ ถ้าคงต้องตัดเข้าไปเพื่อจะไม่ให้เขามา รบกวนบ้านเรา ต้นนี่ไงอีกอันหนึ่งแต่มันสูงแล้วนี่ไงอันนี้ก็สูงไปครับนี่ <laughs> นี่ประมาณนี้นะครับต้นกอนองก็ เราเรานำไปประกอบอาหารได้ด้วยนะเป็นรั้วแล้วก็เป็นอาหารได้ด้วยครับ สำหรับคนที่ บ่ต้องการไว้นอนเนาะแค่ต้องการลำแบบมีอย่างเงี้ย มีประมาณนี้ครับเห็นปะมันจะเป็นสั้นๆเป็น เป็นออกตามตาออกตามแขนงเขาครับ เขาก็มาแต่งกิ่งอ่ะมันจะเป็นเหมือนรั้วมีชีวิตชีวาอ่ะเบิ่ง กว้างๆก็ว่าจะเห็นสั้นๆผ่านไปที่ห้านาทีแล้วครับผม <laughs> ก็จะได้เห็นกัน ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวผมแต่งไว้ทางไหนเดี๋ยวผมอาจจะลงเป็นภาพนิ่งใส่หน้าปก เดี๋ยวเบิ่งก่อนครับ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเด้อพามาเบิ่งทั้งนอทั้งอย่างละครับสไตล์นี้แหละครับมีประโยชน์หลากหลาย เอาไว้ไปพิจารณาที่จะนำไปปลูกไว้สวนกันแล้วกันครับ ครับผมคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับเนาะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ